หรือแน่นอนอันนี้อยู่ในคณะกรรมการสิบสองกันยาด้วยไหมไม่ใช่คนละคนละชุดอันนั้นค่าไฟ
คนละคน อันนี้ผมร่างเสร็จแล้ว
อันนี้ร่างเสร็จแล้ว
แต่มันเนื่องจากว่ามันเป็นเรื่องเทคนิคเยอะคุณต้น
ฮะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบ
อ่า
ความถูกต้องความเหมาะสม
ครับ
นะครับว่ามันดุดตรงไหนไหมมันพลาดตรงไหนไหม กฎหมายน่ะเสร็จแล้ว
อ่า
ครับ
คือประเทศนี้คุณพีรพันธ์บอกแล้วว่าขอเวลาหน่อยเดี๋ยวจะพังอีกเยอะนอกจากโครงสร้างราคาน้ำมันอะไรนะระบบงบประมาณประเทศเอาภาษีประชาชนไปใช้แต่ไม่เคยใช้พอเลยกู้อย่างเดียว
มันต้องรู้จักสิว่าอะไรมันจำเป็นไม่จำเป็นแล้วประชาชนก็จะตายกันอยู่แล้วทุกวันนี้เศรษฐกิจก็ไม่ดีแต่คุณจะต้องให้เขาจ่ายภาษีเพื่อให้คุณไปถลุงเล่นกันอยู่แบบนี้
เอาปีล่าสุดนี้สามกรมจัดเก็บเก็บได้ สองจุดเก้า ล้านล้านงบประมาณปาเข้าไปสามจุดแปด
แต่จะตาย สามจุดเจ็ด
อ่ะ
จุดเจ็ดแปดอ่ะ
<laughs> คิดดูแต่ในช่วงถ่ายทอดสดมีอยู่อันหนึ่งครับ อะไรนะราคาหน้าโรงกลั่นสิงคโปร์คุณพีรพันธ์รู้สึกขัดอกขัดใจมากี่ปีแล้วคำนี้
โอ้ยความจริงเรื่องนี้ คุยกันมานานผมเองก็เคยเป็นกรรมาธิการงบประมาณนะ ก็เคยมีการถามในกรรมาธิการงบประมาณ ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็อธิบายฟังแล้วงง
เออ
ไม่ไม่เคยมีคำตอบจนกระทั่งผมมาเป็นรัฐมนตรีผมได้คำตอบ
เขาตอบว่าอะไรพอพอจะกระซิบคุณผู้ชมทางออนไลน์ได้ไหม
ไม่เขาไม่ได้ตอบหรอกแต่ผมรู้แล้วว่าเพราะอะไร
<laughs> เราย่อๆได้ไหมครับทำไมต้องไปอ้างอิงสิงคโปร์
ก็เมื่อกี้ที่คุณต้นบอกว่าน้ำมันมันประกอบไปด้วยอะไรเยอะแยะไปหมด
อ่า
ถูกไหม
ครับ
มันถึงไปเป็นราคาที่ขายที่ปั๊ม
อ่าเขาจะบอกเขาจะบอกมีราคาหน้าโรงกลั่น
อ่า
บวกนี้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 
อ่า อ่า
บวกแวตอีกสองเที่ยว
อ่า
จนถึงหน้าปั๊ม
อ่า
อ่ามีค่าการตลาดมีนู่นมีนี่ด้วย
เพราะฉะนั้นมันต้องเริ่มต้นที่อะไร
ราคาหน้าโรงกลั่น
และราคาหน้าโรงกลั่นมันควรจะเป็นราคามาจากไหนยังไง
ก็โรงกลั่นเราอยู่ภาคตะวันออกแต่ไปอ้างอิงราคาที่สิงคโปร์
ก็นั่นน่ะสิเพราะอะไรอ่ะ
<laughs> ทำไมอ่ะทำไมอ่ะทำไมไม่ราราคาระยอง
เพราะเขาไม่เคยบอก ต้นทุนเข้ามาไง
อ่าก็คือนี่คือนี่
ไอ้ทางกระทรวงผมก็บอกว่าไม่มีอำนาจ เขาบอกเป็นความลับ
นี่คือสิ่งที่คุณวิพันธ์เคยบอกเอาไว้นะครับว่าขอไปแล้วไม่เคยให้เลย
ใช่ ตอนหลังผมออกประกาศให้แจ้งแล้ว
อ่า
พอมาแจ้งผมถึงได้รู้แหละ
อ๋อตอนนี้เราเห็นตัวเลขแล้ว
ไม่ใช่เห็นนะเห็นแล้วแต่ผมรู้แล้วผมต้องออกกฎหมายฉบับนี้ มันเป็นไปได้ไงต้นทุนแพงกว่าตลาดโลก
พูดให้กระแทกใจคุณผู้ชมหน่อยได้ไหมมันแพงกว่าเยอะไหม
เออ ตลาดโลกเนี่ยมันเป็นราคาที่เขาอ้างอิง
อ่ะบาร์เรลละเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ว่าไป
เออแต่เวลาคุณต้นซื้อของคุณต้นก็เอ้ยราคามาคุณต้นต้องหาถูกกว่านี้ไหม
ถูกสิ
ถูกไหม
ใครก็ต้องหาของถูกทั้งนั้น
เออแต่นี่มันแพงกว่าตลาดโลกอ่ะ
เออเอาสิคุณผู้ชม ทั้งหมดเนี่ยถ้าคุณพีรพันธ์ยังคงเป็นรองนายกและควบรัฐมนตรีพลังงานได้ทำแน่ๆ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้
ผมว่าไม่เกินเดือนสองเดือนเนี่ยออกแล้วกฎหมายเนี่ย
โดยเฉพาะอย่างยิ่งไอ้ไอ้ราคาหน้าโรงกลั่นนี้ใช่ไหมฮะ
เลิก
โหอนุโมทนาสาธุนี่เรื่องจริงนะ
ไม่มีสิงคโปร์อะไรอีกต่อไปนี่คือประเทศไทย
ทีนี้คุณผู้ชมครับมาถึงวินาทีนี้
ผมเปลี่ยนระบบ
อ่า
จากที่เป็นแบบทุกวันนี้ใช้ระบบ ในภาษา อืมไม่รู้จะ เขาเรียกระบบ cost plus ภาษาแปลง่ายๆต้นทุนบวกกำไร
ก็คือ ต้นทุนเท่าไหร่กำไรเท่าไหร่ก็ตรงๆไป
เพราะฉะนั้น เลิกอ้างอิงสิงคโปร์
อืม
เอาราคาที่แท้จริงของคุณนั่นแหละ บวกค่าใช้จ่ายคุณมาเป็นราคาหน้าโรงกลั่น
ตั้งแต่ผมเกิดมานะ ก็หลายสิบปีอยู่ นี่จะเป็นการพลิกโฉมแบบ
ใช่ แล้วบอก
ไม่เหลือคราบเดิมเลย
แล้วบอกว่าผมไม่รู้เรื่อง
โอ้ยก็ขนาดเฟซยัง
ผมรู้เรื่องทั้งถ้าเพราะผมรู้เรื่องผมถึงเขียนกฎหมายได้
แต่คุณวิวันได้ยินเสียงวิพากษ์วิจารณ์ใช่ไหม
ผมไม่สนใจไง
อ่ะไม่ไม่แต่ได้ยินว่าเขา
กว่าพระพุทธเจ้าจะตรัสรู้เจอมารเท่าไหร่
<laughs> ทำไมอย่างนี้ เอานะครับช้าๆนะครับทีนี้เอาละแต่ละเรื่องเป็นเรื่องสำคัญเมื่อสักครู่นี้บอกแล้วว่าเรื่องโครงสร้างราคาน้ำมันเรื่องราคาหน้าโรงกลั่นสิงคโปร์สองเดือนนี้น่าจะเห็นกฎหมายที่กำลังกำลังกำลังจะออก
กฎหมายเสร็จแล้วผมกำลังรีวิวให้เรียบร้อย
อ่า อ่า
ครับ
ถอยกลับไปเรื่องโซล่า ก็ต้องถามใจ รัฐบาลพรรคร่วมรัฐบาลพรรคฝ่ายค้านว่าจะเอายังไง
ผมผมว่าไม่ต้องถามหรอกผมเชื่อว่าเขาสนับสนุน
อ่ะถ้าเขาสนับสนุน กี่อีกอีกนานแค่ไหนกฎหมายนี้ถึงจะบังคับใช้ได้
ก็ หลักการนะ เดี๋ยว ตอนนี้เท่าที่ผมทราบเขาบอกว่าเป็นกฎหมายการเงิน
เราต้องให้ต้องให้นายกอีกอ่าต้องส่งสภาอีก
ก็ต้องส่งมารัฐบาลก่อน อ่า เสร็จพอส่งกลับไปปั๊บก็ อยู่ที่ว่าเขาจะบรรจุทางสภาและจะบรรจุพิจารณากฎหมายนี้เมื่อไหร่
ฮะ
เอาเป็นว่านับแต่วันที่บรรจุก็จะต้องไปตั้งกรรมาธิการ
อืม
ตั้งกรรมาธิการ เสร็จปั๊บก็กลับเข้ามาวาระสองสามแต่กฎหมายฉบับนี้มีสามสิบเอ็ดมาตราเพราะฉะนั้นไม่น่าจะใช้เวลาพิจารณาในกรรมาธิการนานอาจจะสักเดือนหรือสองอาจจะสักสองเดือน
ครับ ครับ
นะครับนับแต่วันที่เข้า อภิปรายวาระแรกในสภา
ครับ
ก็อาจจะสักสองหรือสองไม่เกินสามเดือนก็กลับเข้ามานะครับพอกลับเข้ามาวาระสองสามผ่านก็ไปวุฒิก็คิดว่าน่าจะอยู่ประมาณสักหกเดือน
อ่าผมกำลังจะถามเดือนเพราะฉะนั้นก็หกเดือนนับจากวันนี้
น่าจะไม่ใช่จากวันนี้จากวันที่เขา
จากวันที่
บรรจุ
อ่าเริ่มบรรจุ
แล้วก็วันที่หยิบมาอภิปรายวาระหนึ่ง
อ่าอ่าทีนี้การอภิปรายน่าจะเกิดขึ้นในในสมัยประชุมนี้
ผมจะพยายามทำให้เป็นอย่างนั้น
อ่าเอาอย่างนี้นะคุณผู้ชมถ้าการอภิปรายเกิดขึ้น
สมสมัยประชุมนี้อาจจะไม่ทันเพราะมันจะหมดมีนาแล้ว
อ๋อนี่แหละเพราะฉะนั้นเอางี้ ถ้าเป็นสมัยประชุมหน้าเขาก็จะพักกันเนี่ยแล้วเขาก็จะ
ประมาณสิ้นปีอ่ะ
อ่ะสิ้นปีเออต้องอย่างนี้พูดอย่างนี้ก็แล้วกันสิ้นปีนะ <laughs> เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยเราจะมันจะหาเวลาไม่ได้
ครับ
นะครับส่วนเรื่องของการ แก้หรือปลดเรื่องของการไฟฟ้า ก็รอจ่อคิวอยู่เช่นกัน สิ่งที่แถลงออกมา
ครับ
เป็นรูปเป็นร่างในในในช่วงรัฐบาลนี้เหมือนกัน
คือไฟฟ้าเนี่ยอย่างนี้คุณต้นตอนนี้ผมกำลังศึกษาว่าทำยังไงจะให้มันลงมาต่ำกว่าสี่บาท
ครับ
แต่ที่บอกตั้งกรรมการทำมาตั้งแต่กันยาแล้ว
ครับ
นะ แต่อันนั้นคือไฟฟ้าหลัก ที่ผมปลดล็อกให้อันก็คือว่าให้ประชาชนใช้ระบบโซล่า
ครับ
ได้ง่ายๆ สะดวก
ครับ
คุณไม่ต้องมารอนานอีกแล้ว ตรงนี้ปั๊บเท่ากับปลดล็อกเรื่องพันธนาการชีวิตที่อยู่กับไอ้ราคาไฟฟ้าแล้ว
ครับ
อย่างน้อยช่วยไปในระดับหนึ่ง
อืม
และผมจะตามมาด้วยผลิตภัณฑ์ตัวนี้ในราคาถูกให้อีก
อ่า
แล้วก็จะตามมาด้วยเรื่องของการสนับสนุนเรื่องเงินทุน
นี่ในช่วงถ่ายทอดสดเราเราเราพอดีข้ามประเด็นนี้คือ เดี๋ยวอินเวอร์เตอร์ถูก เอ่อเขาเรียกอะไรชุดติดตั้งจะถูกลงมันมันมันเป็นเรื่องธรรมชาติอยู่แล้ว ส่วนใครที่อยากติดตั้งจริงๆ เดี๋ยวมีเงินสนับสนุนให้ด้วย คิดว่า
ใช่กำลังวางระบบอยู่
คิดว่า อ่า
นะครับ
แล้วค่าติดตั้งนี่ออกไปก่อนแล้วให้ประชาชนผ่อนจ่ายได้ไหม
ก็รวมเป็นค่าใช้จ่ายไงที่เราจะสนับสนุนด้านด้านเงินทุนให้อีก
อ่า ฮะ
นะครับแล้วก็จะขอกระทรวงการคลังที่ความจริงพูดกันไประดับหนึ่งแล้วนะเอาไปหักค่าใช้จ่ายลดหย่อนภาษีอีก
โหคุณผู้ชมเอาสมมุตินะผมผมผมหลับตานะอย่าเอาตัวเลขผมไปสมมุติว่ารวมแล้วทั้งหมดเหลือสัก แปดหมื่น บาทสมมุตินะทั้งอินเวอร์เตอร์ทั้งนู่นนี่นี่เหลือ แปดหมื่น บาทก็แล้วกันติดเสร็จเดินไฟฟ้าใช้ได้เสร็จเลยอาจจะได้ผ่อนจ่ายสักสี่เดือนเดือนละ สองหมื่น อะไรอย่างนี้
ไม่ไม่ผมให้ผ่อนยาวดิ อืมผมตั้งใจให้ผ่อนสักเดือนละห้าร้อยพันหนึ่ง
สมมุติมีคนติดสักสี่ล้านหลังคาเรือนก็
ว่ามันมีวิธีอ่ะ ก็ต้องมันไม่ได้ให้ทุกคนนี่
สมมุติสมมุติ
เออมันก็ต้องให้คนที่เขาไม่มีจริงๆ
อ่าสมมุติใครมีใครมีกำลังศักยภาพ
ถูกไหม อ่าใครมีกำลังก็จะไป
จะผ่อนจะผ่อนสั้นก็เรื่องของคุณอ่า
คนที่เขาไม่มีกำลังจริงๆอ่ะต้องหาทางให้เขาช่วยเขาด้วย
เออแบบนี้สิมันถึงจะช่วย
ก็ผมคิดทั้งระบบอ่ะผมไม่ได้คิดแค่ ปัญหาพลังงานมันต้องให้คิดทั้งระบบมันจะไปคิดแค่ตรงนั้นตรงนี้ไปติดนู่นติดนี่ได้ไงเล่าคุณต้น คิดอะไรมันต้องคิดให้จบทีเดียว
เตรียมตัวเป็นนายกรัฐมนตรียัง <laughs> นี่ออนไลน์นะผมถึงกล้าถาม
แหมผมไม่ได้คิดผมบอกไง ผม ผมไม่สนใจผมไม่สนใจผมพูดจริงๆผมไม่สนใจตำแหน่งผมชอบทำงาน ผมผมไม่สนใจจริงๆคุณต้นก็รู้นิสัยผมอยู่
เออผมเข้าใจแต่
มันจะจะเป็นอะไรจะมามันแล้วแต่ชะตาชีวิตว่าจะมีชะตากรรมยังไง
แต่ผม
ไอ้ทุกวันนี้ผมก็ไม่ได้ถือว่าอย่าผมมันเป็นความจริงไอ้พรรคพวกเพื่อนผมว่า ขอขออภัยใช้ภาษาอย่าภาษาเพื่อนผมบอกเอ๊ะมึงอยู่สบายก็อยู่ทำไมมึงต้องมันมันเป็น เวรกรรมอ่ะ ที่ต้องมานั่งทำงานอยู่อย่างเงี้ย
แต่ผมผมผมไม่ได้มีความรู้ด้านหมอดูนะแต่ผมสัมภาษณ์หมอดูพอสมควรถ้าขึ้นกับชะตาชีวิตผมดูแล้วช่วงนี้ชะตาขึ้นมาก ชะตาชีวิตขึ้นมากเอ้ผมบอกกับโก้ไปแล้วนะผมบอกโก้ไปแล้วว่าเตรียมตัวเป็นเลขานายกเลยเหรอ
ก็เอา แม่โอ้ยไม่ไม่อะ ไม่มี
ฮะ
ชะตาชีวิตขึ้นมากดูจากอะไร
โดคะแนนนิยมจากโพลนะตอนนี้รวมไทยสร้างชาติและส่วนตัวของคุณพีรพันธ์สูงขึ้นนะครับการได้รับการยอมรับในนโยบายก็สูงขึ้นอันนี้พูดจริงนะโดยเฉพาะโซล่า
อ๋อ แต่ผมมองตรงข้ามคุณต้นเลยผมรู้สึกว่าวุ่นไปหมดชะตาไม่ขึ้นเพราะผมมารเยอะ
ก็โดนเตะตัดขาไง
ก็มารเยอะไง
ไม่อยากจะคุยเรื่องการเมืองนะคุยนิดเดียวคุยนิดเดียวนะทุกวันนี้
เออ
มั่นใจแค่ไหนกับสถานะพรรคร่วมรัฐบาล
ไม่เคยสนใจ
ผมจะถามเป็นเปอร์เซ็นต์ว่าร้อยเก้าสิบแปดสิบอันนี้ไม่ตอบตอบไม่เคยสนใจ
ผมมาทำงาน ผมบอกแล้วผมไม่มาทำงานผมไม่ได้มาเล่นการเมือง ผมมาทำงาน
ถ้าเขายื่นคำขาดเขาในที่นี้ผมไม่ พีรพันธ์ถ้าไม่คล้อยตามผมอ่ะคุณออกไปจากการร่วมรัฐบาลเลยไป
ไม่คอยเรื่องอะไร
เอาสมมติสมมติสมมติถ้าเขาพูดอย่างนี้
ก็ต้องมาเรื่องอะไรเพราะผมทำทุกอย่างที่ผมทำเนี่ยคือตามนโยบายรัฐบาล
แหมคุณก็ต้องคอยตามผมบ้างเผื่อผมให้คุณยกเว้นตรงนั้นงดเว้นตรงนี้
เอาคุณก็ไปแก้นโยบายรัฐบาลดิ
อ่าเพราะว่าผมทำตาม
ผมผมทำอะไรผิดนโยบายรัฐบาล ที่ผมทำอยู่เนี่ย
อืม อืม
ตั้งแต่ท่านนายกเศรษฐา ท่านนายกแพทองธารทั้งสองท่านเป็นผู้นำรัฐบาลรัฐบาลทั้งสองรัฐบาลมีนโยบายลดค่าใช้จ่ายด้านพลังงานให้ประชาชน สมัยท่านเศรษฐาเนี่ยท่านกำชับกับผมแม้กระทั่งก่อนจะวันที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยนะผมเรียนต้นส่วนตัว คุยกันเนี่ยท่านยังบอกเลยว่า ท่านท่านบอกว่า ฝากดูแลเรื่องพวกนี้ไม่ได้เกี่ยวกับศาลนะ
เข้าใจครับเข้าใจ
ว่าคือท่านมอบงานภารกิจ
อ่าอ่าอ่า
ท่านก็บอกว่าฝากดูแลด้วยทำยังไงจะให้ประชาชนลดภาระตรงนี้ลงไปได้
คือห่วงแกก็ห่วง
แต่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเรื่องศาล
อ่าเข้าใจไม่ได้เกี่ยวกับวันตัดสินนั้นเลยอ่า
อ่าไม่อันนี้แต่เพียงแต่เล่าให้ฟังว่าก่อนหน้า ท่าน นายกปัจจุบันท่านแพทองธารมา ท่านก็นโยบายต่อมาเหมือนเดิมท่านก็มาบอกกับผม นะว่าอันนี้ ช่วยดูให้ให้เป็นไปได้ และวันที่ท่านไปประกาศนโยบายปีหกแปดที่ เอ็น วี ที ท่านก็ประกาศแล้วท่านก็บอกว่ามอบผมทำ
อ่า
ถูกไหมครับ
ครับ
อ่าแล้วผมทำผิดตรงไหน
อืม คำถามสุดท้ายผมขออนุญาตนะอันนี้ถามจากใจจริงๆหลายคน กังขา จุดยืนคุณพีรพันธ์จุดยืนคุณเอกนัฏจุดยืนรวมไทยสร้างชาติผมให้โอกาสพูดตรงนี้เลย ยังคงเหมือนเดิมไหมเพราะหลายคนเห็นภาพแล้ว
อะไรคือของเดิม
กังขาเฮ้ยคุณไปเข้ากับระบอบเขาไหมคุณนู่นคุณนี่ไหม
ผมคุณต้น เอาเป็นว่าคนอื่นผมไม่รู้แต่ อย่าเรียกว่าจุดยืนหรืออะไรเลยเรียกความเป็นตัวของตัวเองอ่ะผมมีอะไรเปลี่ยนไปไหมนะ
สายตาผมเราผมผมอาจจะคุ้นเคยกับขออนุญาตนอกจอผมเรียกพี่นะแต่ไม่เปลี่ยนแต่หลายคนเขาถามไง
อืม ก็นั่นน่ะ เมื่อผม ก็คนไม่รู้จักผมไง ไอ้คนที่รู้จักผมเหมือนคุณก็ก็รู้ว่าผมเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนแต่ไอ้คนที่ชอบพูดมากคือคนที่ไม่รู้จัก
หรือรู้จักแต่แกล้งไม่รู้จัก
ไม่จริงหรอกมันไม่รู้จริงมันนึกว่ามันรู้
แต่แฟนคลับคุณพีรพันธ์รู้จักคุณพีรพันธ์ดีเพราะฉะนั้นยืนยันว่าพีรพันธ์ก็คือพีรพันธ์ไม่เคยเปลี่ยนไปไหน
ใช่ ผมถูกสอนมาแบบนี้ ผมถึงไม่ติดยึดกับตำแหน่ง
ฮะ
เพราะไม่มีใครเอาเราตัวเราไปจากเราได้
อืม นะครับ
แต่ตำแหน่งมีคนแย่งไปได้
เออ
เพราะฉะนั้นอย่าไปติดยึดกับของพวกนั้น
ได้ครับขอบคุณมากนะครับวันนี้นี่มันช่วงออนไลน์คือในจอมันก็ถามนโยบายแต่นอกจอมันก็ต้องถาม